โอเค คลิปนี้จะมาเฉลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเฉลยเนาะ ตรงนี้นี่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 มันจะมีสวิตช์อยู่ เปิดขึ้นไปบ้านผมก็จะออกปรากฏออกมาอย่างนี้ ปิดประตูก็กดสวิตช์ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเนาะ สร้างบ้านแบบ ผมผมก็อยากได้บ้านแบบนี้มานานแล้ว ค้นหาแบบเยอะแยะเลยอะ แต่ผมก็สามารถค้นหาเจอได้กันนะคะก็ ใครที่อยากได้เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนนะครับ ส่วนใครที่ตอนนี้แบบ เรียกว่ายังไงอะ อยากได้บ้านแบบธรรมดาก่อนก็สร้างรอไปก่อนได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ คุณไปหาดูใน YouTube ก็อาจจะมีอยู่บางคนนะครับ ที่ช่วยสอนสร้างเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างคลิปหน้านะครับ ตรงนี้ แบบวงจรแบบนี้จะมาสอนสร้างในคลิปหน้าเนาะ ก็ถือว่าสร้างง่ายพอสมควรนะครับ แต่ว่านะครับปัญหาคือผมจะเอาที่ตรงไหนอะ เอาเป็นว่าเอาตรง เอาแบบใหม่อะเออ แบบเดิมก็จะเปลี่ยนเนาะโอเค ไป